นี่นี่เป็นช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ที่พวกเรามีแขกคนสำคัญมาเยี่ยมถึงที่นี่ การทดสอบเครื่องอัลฟาเบต้าอัลฟาอัลฟาฟา
แต่ว่าฉันไม่คิดอย่างนั้นนะพวกเขาน่าจะมาบุกเรามากกว่าอาจจะคิดกำจัดพวกเรา
คุณกังวลใจเกินไปหรือเปล่าพวกเรากำลังจะได้เพื่อนใหม่คุณน่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสกว่านี้นะ
คนที่อยู่ในชามซุปได้คงจะร้ายกาจน่าดูเลยล่ะ
สวัสดีสหายใหม่ของพวกเราผม
จะเอ้ย
โอ้
จะไปแบบไร้มารยาทอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ ว้า
เนื้อ นี่
มุ้ย
เฮ้ยไปด้วย เนื้อ
เราหาทางขับไล่พวกมันเอาไว้ซะ
ผมรู้แล้วเฮ้ถ้าปรากฏไปคุณห้ามทานซุปอีกนะสัญญา
อืม
ระวังนะ
ไม่เออ
อ่าฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เออ เออ แบบ
นอนนอน
เอ้ย
อืม
ผมจะ
อืม
อันนี้
เนี่ย
โอ้ อันนี้ นั่นสำเร็จให้โอ้ย
แฮ่แบบนี้ต้องนวดคลายกล้ามเนื้อหน่อย อับยับ อับยับดึงดึง ดึง
<laughs> ฉันอยู่ไหนถ้าไม่ได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวแบบนี้เหมือนโดนตืบเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะ
อ๋อเอเลี่ยนเนี่ยมันคงจะเล่นงานนายหนัก
โอ้ไม่นะเขาจะล้างสมองฉันไหมอ่ะ
ไม่หรอกเขาก็แค่จะทดสอบขนของนายโดยการให้เล่นบนแทรมโพลีน
ไม่นะฉันกลัวจังเลยมีแมลงไม้ที่จะช่วยได้เออแมลงไม้เอ้า
อ้าว
พูดถึงก็มาเลย
อ้าว
แบะ
อ้าวจะโอ้ย
เออ เนี่ย
มันคงตามไม่ทันแล้วล่ะ ฉันจะนวดให้เขาเองนะรับรองได้อีกเดี๋ยวคงจะหาย
เออปวดปวดไปทั้งตัวเลยเหมือนเคยไปเล่นแทมโบลีนไม่มีผิดเลยล่ะ
จงแงนะพวกเขาทำการทดสอบว่านายแข็งแรงหรือเปล่าน่ะ
มีรอยเท้าประทับไปด้วยเหมือนมีคนโดดขึ้นมาลงบนตัวฉัน
อ๋อไม่อยากเชื่อเลยเราต้องหาทางจัดการกับรังสีของพวกนั้นให้ได้
ผมนึกออกแล้วเราใช้กระจกส่องรังสีกลับไปให้พวกมัน
อัพของเด็กๆนายคิดว่าจะแต่งตัวเป็นทิงเกอร์เบลแล้วจะทำให้มันหายตัวได้งั้นนะใช่ไหม
แต่ว่าฉันมีทางออกที่ดีกว่านั้น ต้องขอบคุณแม่เหล็กไฟฟ้าของฉันที่ขับไล่เอเลี่ยนไปได้ที่จะมีแม่เหล็กที่ติดแน่นๆอยู่ที่ตัวแกะยังไงก็แกะแกะไม่ออกเด็ดขาดเลยติดแน่น
อื มแต่มันก็ยังทำร้ายเราได้อยู่นะ
ไม่เพราะกำไลข้อมือก็จะติดกับแม่แม่เหล็กด้วยเอ๋อได้ได้ยินเสียงไหม
อ่า
อ๋อ ยานทำจากเหล็กด้วยฉันลืมคิดไปนะ
อืม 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 เฮ้ย ชิบนี่นี่ฮะฮะ อืม เออ คอนกลับฮะ แข็งฮะ อืม อืมฮะ หนีไปไหนเฮ้ยเจอเออ จึ๊บ ฮึบ ฮึบ จึ๊บ
โอ้มันไม่เจ็บเท่าครั้งแรกนะคงจะเริ่มชินแล้วล่ะสิ
เราเรามาทำอะไรนอกอวกาศกันล่ะเนี่ย
อืมอืม
เนาะ
เอา อืม
ฮึบมาเสร็จฮะ โอ้ย